เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แล้วทรงพระดำเนินไปยังตำหนักอรุณ ทรงถวายธูปเทียนแผ่แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงศีล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถวายศีลจบแล้ว ทรงกล่าวคำถวายเครื่องสังฆทาน ทรงประเคนเครื่องสังฆทาน โอกาสนี้ถวายการสอนทรงสมาธิ การวางพระหัตถ์และการกำหนดลมหายใจเข้าออก พร้อมทรงสนทนาธรรม ทรงสอบถามถึงพระพลานามัยของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และทรงสดับพระโอวาทที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงรับพระราชทานถวายวิสัชนา ทรงสนองพระปุจฉาในเรื่องทรงสนพระทัยเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา อาทิคำว่าวิชาและอวิชชาต่างกันอย่างไร ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ถวายวิสัชนาคำว่าวิชาหมายถึงความรู้ ส่วนอวิชชาหมายถึงความไม่รู้ ในทางพระพุทธศาสนาจึงหมายถึงความไม่รู้เหตุของการดับทุกข์และไม่รู้จักการดับทุกข์ คือไม่รู้เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์และไม่รู้จักวิธีการดับทุกข์